ครับตอนนี้ก็หลังจากที่พายุเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับ โอ้โหนี่
น้ำลึกมากเลยนะ
เสียงดัง ตอนนี้ก็น้ำก็เริ่ม ทะลักมาแล้วนะครับอ่าหลังจะมาจากทาง หลังศาลเจ้านะครับตรงที่ โซนด้านหลังแล้วก็จะเป็น ไหลทะลักเข้ามาโซนด้านนี้แต่ว่ามวลน้ำตรงนี้นี่ น่าจะมาจากตรงหน้าปั๊มน้ำมันนะครับ น่าจะมาจากหน้าปั๊มน้ำมันนะเดี๋ยวเรามาดู ครับ โอ้ รถมาแรงมากเลย
เกงเปียก
รถมาแรงมากเลยเป็นคลื่นทะเลเลยนะครับ เป็นคลื่นทะเลไปเลยตอนนี้นะครับ นะครับ
กางเกงเปียก
เป็นคลื่นทะเลไปแล้ว ตอนนี้ก็ตรงด้านนี้ก็ท่วมประมาณสักหนึ่งฟุตแล้วนะครับ นู่นเลยตรงด้านหน้า ด้านหน้าที่เดิมครับด้านหน้าที่เดิม
ใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะไปเดินไปดู ครับเดินไป
สนามน้ำมันยังทะลักมาพ่อ
เดินไปไปดูตรงด้านโน้นว่ามันน้ำมาจากไหน
เฮ้ย เฮ้ย เลือดเปียกนะเนี่ย
ป้ายทะเบียนจะหลุดแล้วครับป้ายทะเบียนรถคันนี้จะหลุดแล้ว
เฮ้ย โดนน้ำโดนเลย
เพราะว่าถูกน้ำซัดนะครับ
ได้หล่นแน่นอน
แสดงว่าเส้นเดิมแหละตรงนี้นะครับ
ป้ายหล่นแน่นอน
มาท่วมเส้นเดิม อันนี้ก็เดี๋ยวเก็บป้ายทะเบียนกัน ป้ายทะเบียนจะหลุด
อุ้ยน้ำลึกมาก
ป้ายทะเบียนจะหลุดนะครับโอ้
แดดก็ร้อนน้ำก็ลึก
ห้อยล่องแร่งเลยครับป้ายทะเบียนห้อยล่องแร่งเลย เลยน้ำมาเยอะแล้ว
อุ้ยแดดร้อนนะขอกลางร่มได้ไหมพ่อ
น้ำเริ่มน้ำเริ่มทะลักมานะครับเตรียมตัวแล้วนะครับเตรียมตัวแล้ว
รองเท้าหาย
เดี๋ยวเราจะไปดูโซนด้านนู้นตรงหน้าปั๊มน้ำมันนะครับว่า
เกือบรองเท้าหาย
จะท่วมมาเยอะไหมนะครับ
เกือบแล้ว
มาแล้วครับหน่วยกู้ภัยมาแล้ว ตรงด้านนี้จะเป็นที่ลุ่มนะครับตรงด้านนี้รู้สึกว่าจะท่วมถึงฟุตบาทแล้วครับ จากถนนมาถึงฟุตบาทประมาณหนึ่งฟุตนะครับ
อ๋อ โอ้โหโอ้โห
จากครึ่งล้อ เมื่อสองสามปีก่อนนี่ท่วมถึงเข่านะครับท่วมถึงเข่าอยู่นะ สำหรับโซนด้านนี้นะครับ ด้านนู้นก็จะยังยังไม่มายังมาไม่ เส้นหลังศาลเจ้าก็จะมาน้อยอยู่นะครับ แสดงว่ามวลน้ำจะมาจากเส้นนี้แล้วก็ไหลลงถนนมาเราจะไปดูเส้นนี้
เอาขากางเกงขึ้นก่อนเลยอันดับแรก
ก็เก็บของขึ้นมา ทำคันกั้นน้ำนะครับตอนนี้ โอ้มาเยอะแล้วนะครับน้ำเห็นไหมครับ เริ่ม เริ่มทยอยมาเออเริ่มไหลทะลักล้นมาเรื่อยๆนะครับน้ำเส้นนี้นะครับ
โอ้
เริ่มไหลล้นเพราะว่าเรา ที่เราจับภาพได้เร็วเพราะว่าอะไรเพราะว่าบ้านเราอยู่แถวนี้ <laughs> เราย้ายบ้านใหม่มาเดี๋ยวก็ บ้านเราก็ต้องมารอท่วมนะครับตอนนี้ โอ้เป็นทะเลแล้วครับทะเลมาแล้วอันนี้จะขึ้นถึง
เย่ทะเล
ขึ้นถึงบ้านแล้วครับเนี่ยเป็นทะเลแล้วครับ
ทะเล
เป็นคลื่นทะเลแล้วตอนนี้จะขึ้นถึงบ้านแล้ว เน็ต สาม บี บี เน็ตของเราก็เจ๊งนะครับเน็ตเล่นไม่ได้นะ
รองเท้าเกือบตกน้ำ
เราไปดูตรงนี้ก่อน
ทะเลทะเลสาบ พ่อบ้านเรามีทะเล
จะทำการข้ามไปดู ความลึกของด้านนู้นนะครับ
เอาขากางเกงขึ้นเลย เอาขากางเกงขึ้นเลย
โอ้ โอ้
อ้าวพูดจะ
รถคันนั้นมา รถคันนั้นมา รถคันนั้นมาเดี๋ยว รถคันนั้นมาเดี๋ยวรถคันนี้ไปก่อน เออไป เดี๋ยว
รองเท้าจะปลิว
ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป
รองเท้า
จับจับรองเท้า
รองเท้า รองเท้า
จับจับอันนี้จะเป็น โซนนี้น้ำจะไหลมาโซนด้านนี้นะครับตรงนี้จะลึกนะครับ ตรงด้านนี้จะลึกนะครับ
จนรองเท้าหลุดเลยขอใส่รองเท้า
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปรออยู่ข้างบน โซนด้านนี้จะลึกมากไปรออยู่ตรงที่สูงเลย โซนด้านนี้นะครับ
รองเท้าเกือบหาย ป้าถึงต้นแล้วมันยาก
เราเอาเรือมาวิ่งได้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นเราเรือมาเล่น
เย
เดี๋ย้วตอนเย็นเดี๋ยวเอาพาเรือมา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 
เย้ ทะเล
เอาเรือมาเล่นได้เลยตอนนี้นะครับเพราะว่าผมมีเรือยางอยู่นะ เดี๋ยวตอนเย็นจะเรือมาเล่นตรงนี้เลยโอ้สุดยอดครับ โอ้จากเปลี่ยนจากถนนเป็นคลองแล้ว
พ่อตกปลาได้เลยนะเนี่ย
ช่วงนี้โอ้โหน้ำตรงนี้ไหลแรงนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ
จับมือพ่อหน่อย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู มาแล้วครับมวลน้ำก็จะไหลมาจากโน่นทางด้านอ่างนะครับ ทางด้านอ่างก็ทำด้านที่ราบลุ่มนะครับจะไหลลงมา
อะไรวะเนี่ย ไม่อยู่
ตอนนี้ก็มวลน้ำก็ไหลจาก ตรงโซนนี้จะเป็นโซนทุ่งนานะครับ โซนทุ่งนาแล้วก็จะไหลออกมา
พ่อไม่ใส่รองเท้าได้ไหม พ่อล่มล่มล่ม
ถอดรองเท้าไว้ถอดรองเท้าไว้ตรงร่มนะ
ไม่ใส่นะ เออ
โอ้โหถือว่าลึกอยู่นะเท่าเท่าหัวเข่าเลยนะครับ
พ่อยังชั่ว
โซนด้านนี้นะครับ
ถือรองเท้าไปดีกว่าเป็นห่วง เห็นว่าตัวเองใส่ตลอดถือไปด้วยเลย
ตรงด้านนั้นก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน
รองเท้าจะได้ไม่หาย
เป็นทะเลแล้วครับตอนนี้น้ำเริ่มมาเรื่อยๆนะครับผมว่ามันน่าจะสูงขึ้นนะ
พ่อ ดูคนนู้นสิ พ่อดู
เอาคุไปทำอะไรครับ
ไปหาปลา
หาปลา
ได้ปลาตัวใหญ่รถคันเมื่อกี้ขับมาซัด
โอ้ปลามันลอยมาใช่ไหม
นี่ผมล้มมันก็เลยหายไป
เอาอะไรจับมันล่ะ เอาคุตักเลย
เอามือ
โอ้
มือ
โอ้ยเอามือมันไม่ได้หรอก
เอามือแล้วทีนี้ผมวางไว้ตรงนั้น
ใช่ไหม
รถมันขับมามันคว่ำหายเลย
โอ้ โอ้ยน้ำลึกนะครับ อย่าเพิ่งเดินไปอย่าเพิ่งเดินไปไปไปรออยู่ตรงนั้นไป
ไม่ไหวแล้ว
น้ำมันแรงมากตรงนี้นะน้ำแรง น้ำท่วมสูงนะครับตรงนี้นะทะลักเข้ามาสูงมากเลย
ดีนะที่ตัวเองแรงเยอะ
อืมยอดเลย
ถ้าใส่รองเท้านี่รองเท้าหาย
อืมโอ้รถตรงนี้ออกไม่ได้เลยนะ
ออกไม่ได
รถโซ้นด้านนี้ตรงด้านนี้ท่วมหมดแล้วนะครับบ้านแถวโซนด้านนี้นะครับ ท่วมหมดแล้วนะครับ อืมโอ้
เพชรช่วยถือร่มเลย
บรรยากาศน้ำท่วมบางสะพุง
หนักเนี่ย หนักมาก
เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
ร่มมันหนัก
โอ้โหนี่สุดยอดเลย ถึงหัวเข่าแล้วนะครับตรงด้านนี้นะประมาณฟุตกว่าสองฟุตนะครับ โซนด้านนี้ โอ้ ถือว่าลึกเอาเอาเรือมาเล่นได้ตรงนี้นะ
ได้ไง
สามารถเอาเรือมาเล่นได้นะครับเอาเรือมาเล่นได้เลยตรงนี้นะครับ ท่วมลึกอยู่ครับ ลึกเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆนะครับโอ้สุดยอดเลย
มาแล้ว
เพราะว่าฝนตกมาสองสามวันคาดการไว้แล้วว่าน้ำจะต้องท่วมแน่นอนนะครับ โซนด้านโน้นก็ไปโน้นเราไปสุดตรงด้านในนั่นเลยครับ
จริงเหรอ
ไปสุดตรงด้านในนั่นเลย
เมื่อวานมันยังไม่เท่านี้เลยนะ
เอาล่ะครับน้ำก็โอ้โหนี่ สุดยอดเลยเดี๋ยวช่วงว่างๆมีเวลาว่างนะผมจะ
ขี่เรือ ขี่เรือ
ไปดูตรงตลาดนัดก่อนนะครับ
โอเค
แถวโซนตลาดนัด
ก็ท่วมเหมือนกัน
โอ้ตรงนี้ฟุตบาทท่วมหมดแล้วนะครับ โซนด้านนี้ท่วมหมดแล้ว
อยู่ฟุตบาทก่อนเดี๋ยวรองเท้าหาย
อ้าว
ฟุตบาทเดินง่าย เป็นคลื่นเลย ว้าว อีกแล้ว
ใส่ไว้ดีๆใส่ไว้ดีๆรองเท้าเนี่ย
โอ้ย คือในนี้ก็ไม่
อันนี้ด้านถนนใหญ่ ด้านถนนใหญ่ครับ
รองเท้าก็จะใส่
โอ้สุดยอดเลย บรรยากาศ คลื่นทะเลมาแล้วครับคลื่นทะเล
อุ้ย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  ถอดรองเท้าดีกว่า อุ้ย เดินง่ายกว่าเยอะเลย
โอ้โหนี่
ถอดรองเท้าอ่ะ ถอดรองเท้าเดินโคตรง่าย แต่ใส่นี่เดินยาก
ตรงนี้ลึกนะครับตรงนี้ลึก ตรงนี้ดับแล้วครับดับหนึ่งคันแล้วอ่าค่อยๆลง
โอ้โห
ค่อยๆลงค่อยๆลง
โอเคเกาะพ่อไว้
จับเสื้อไว้จับเสื้อไว้อ่า
เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้เกาะพ่อไว้เกาะพ่อไว้
โอ้
พ่อมันดันตะหลิวอ่ะน้ำอ่ะ
อืมระวังล้มระวังล้มอย่าดึงอย่าดึงอย่าล้ม อ่าเรียบร้อยแล้วครับดับไปหนึ่งคัน
ดับหนึ่งคัน
รถต่ำนะครับรถคันนี้ต่ำ
อ่าตรงนี้ต่ำอีก
รถต่ำ
รถดับไป
อยู่ฟุตบาทพอดี
รถดับ
โอ้คันนี้ลุยมากเลย ไม่มีดับนะครับไม่มีดับนะครับ โอ้ไม่มีดับนะครับ ไปสบายเลย
โอเค
โอ้หลังจากที่เราสำรวจดูน้ำท่วมยังสำรวจไม่ครบนะครับ เดี๋ยวเราจะเรือมาลงวิ่งไปเลย <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวว่างๆเราตอนเย็นๆนะอากาศมันร้อนครับช่วงนี้
เย้ กางเกงหาย
เก็บภาพบรรยากาศเบื้องต้นมาชมกันนะครับ ท่วมประมาณหัวเข่านะครับ ท่วมสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณหัวเข่า ยังไงต้อง
โอ้โห
ขอบคุณสมาชิกที่ติดตามชมคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไว้ค่อยไว้เจอกันในครั้งต่อไประวังตกระวังตก
ไม่ได้กลัวนะคือกลัวคลื่นมัน
ไปด้านนี้เดินไปด้านนี้
มันพัดไง คลื่นมันพัดไงเลยกลัว แต่ไม่ได้กลัวน้ำมันลึกนะแต่กลัวอยู่แหละ เอาเรือมาเล่นได้เลยนะเนี่ย ว่างๆก็เอาเรือมาเล่นนะพ่อ ใช่ไหม
ดูรถเรานะครับว่า สภาพรถเราจะเป็นยังไงไหนดูสิ
อุ๊ยเสื้อเปียก
โอ้ยกลายเป็นสระว่ายน้ำไปเลย รถเรานะกลายเป็นสระว่ายน้ำไปเลยเอาเล่นเร็ว
เล่นเล่น
ๆน้ำสะอาด อายา กลายเป็นสระว่ายน้ำ
รองเท้าก็ลอยน้ำได้เลย ดูพ่อดูเสื้อตั้ง แต่ก็อยากเล่น